กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ มื้อนี้สิเห็นบ่แม่น นั่งอยู่นี่ นี่เป็นชั้นหกเด้อพี่น้องชั้นหก ชั้นหกของโบเบ้ทาวเวอร์บ่าววิลินสอนไปได้มื้อนี้ <laughs> ไปเรื่อยพี่น้องไปเรื่อย จังใดล่ะ ขายของก็เงียบ ย่างไปเรื่อยนี่ล่ะตามภาษา ภาษาอย่างล่ะ <laughs> ภาษาบ้านๆพี่น้องภาษาบ้านๆ ไปหาเบิง หาส้ม ร้านอื่นเพิ่นว่าขายดิบขายดีบ่ แล้วก็สิไป พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปส้ม โบเบ้ทาวเวอร์ว่าสิเป็นจังไดอันนี้อยู่ชั้นหกได้นี่ล่ะ อยู่ชั้นหก หาก็ขึ้นลิฟต์มากี้นี่ <laughs> แรกว่าจะ ถ่ายลุมบ่ล่ะโอ้ยวะ เบิ่งชั้นหกก่อนว่าบรรยากาศจะเป็นจั่งใดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว พากันไปเบิ่งไปชมเนาะ นี่ชั้นหกพี่น้องชั้นหก บ่แม่นบอกเลขเด้อชั้นหกเด้อชั้นหกโบเบ้ทาวเวอร์ ชื่อเรียกกับบ่ถูกสิบหกนี่ก็ได้ นี่พี่น้องบรรยากาศ อันนี้เป็นโซนอาหาร นี่ นี่สิละโซนอาหารพี่น้อง แต่ก่อนน่ะ มาไม่เล่นสิมัก มานั่งชั้นหกพี่ละ มานั่งเล่น ชั้นหกมันมี ไวไฟ เด้มานั่งเล่น ไวไฟ ฟรีนี่ละ จงใจมาเล่นนี่ละพี่น้อง <laughs> เสียอย่างเดียวลิ้นแล้วแบตหมดบ่มี แนวสากบ่มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟให้ได้พี่น้องเอ้ย นี่ละ สมัยแต่ก่อนวะ แล้ว มันก็เย็นดีอีกเขาเปิดองเปิดแอร์เนาะ มาเว้าหลายยายห่าง แห้งเว้าแห้งยาวพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลย เอ้ยไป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  แน่ โซนอาหารพี่น้องชั้นหก ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน บรรยากาศมันเงียบเงียบเนี่ย ปกติสิมีพวกแขกพวกอย่างเนี้ยมา หากินหาอยู่แถวนี้ นี่อันนี้โซนอาหารโซนอาหารทั้งแถบเลยใหญ่เลย นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็เงียบเหงาเนี่ย พุ่นละ ถึงพุ่นละ เดี๋ยวจะเข้าไปนี่พี่น้องเข้าไปนี่ นี่พี่น้องเข้ามานี่ อันนี้บอลขายเสื้อผ้าปกติเต็มหมดได้นี่ นี่ อันเป็นล็อกเป็นล็อกนี่เพิ่นไว้ให้ตั้งให้เช่าได้นี่อันเป็นล็อกที่อันเขียวๆแดงๆที่วางๆนี่ <laughs> เขียวๆแดงๆวางๆนี่เพิ่นมัน เป็นล็อกตั้งแผงนะพี่น้องไอ้ วางกันหลายพี่น้องชั้นหกก็วาง บอกเลยว่าชั้นหกแล้วข้างล่างยัง วางเลยพี่น้อง ขายบดีเช่าแพงก็แพงอีก พออยู่ข้างล่างยังสิตายพี่น้องเอ้ย เมืองข้างบน บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง เย็นเพราะหยัง เย็นเพราะแอพี่น้องเย็นเพราะ <laughs> นี่เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อืมอ๋อ กางเกงพี่น้องกางเกง อืม สูตรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งพี่น้องเว้ย ไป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 เบิ่งไปส้มกัน อี พี นี้ก็ โบเบทาวเวอร์ อี พี นี้
Okay. Yeah.
ฝากพี่น้องเลยเด้อเห็นคลิปนี้ก็ มาเที่ยวได้โบเบทาวเวอร์พี่น้อง พวกยมพวกยา ของเล่นเด็กหน่อย นี่ ไปลงพี่น้องลง ลงลิฟต์ก่อน ลงลิฟต์อันนี้สั้นห้าลงไปสั้นห้าเด้อ ว่าจะเปลี่ยนจังไดเนาะ ลงไปต่อพี่น้องลงพุ่นละสั้นสี่พุ่นละ บรรยากาศข้างบนเด้อพี่น้อง มีฮอดร้านร้านยาพี่น้องร้านยา ร้านน้ำดื่ม อันนี้ออกมาข้างนอกพี่น้องออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอกกับอยู่โบเว่คือเก่านี่แหละแต่ว่ามันอยู่โซนข้างนอกเนาะ นี่ เบิ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้องนะ บ่มีคนคักเนาะ เงียบพี่น้องเงียบ ไปเข้าในคือเก่าพี่น้องเข้าในคือเก่า เงียบเป็นตาย้านพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกัน บรรยากาศอยู่ข้างใน บอกเสือพี่น้อง ข้างในกับบ่ต่างกับข้างนอกพี่น้อง เงียบเงียบ ทุกที เงียบเงียบทุกทีพี่น้องเอ้ย ไปต่อไปต่อพี่น้องไปต่อ เบิ่งบรรยากาศ ไปนำกัน อ๋อแถบขาม แถบทั้งขวามือไปหมดเลยพี่น้องเลิกเช่าหมดแล้ว ปกติมีได้นี่สองฝากฟังนี่เต็มได้นี่ ถุงเท้ารองเท้าพี่น้อง
หมดแล้ว
โอ้ยนี่เสื้อผู้เฒ่าพี่น้อง ส่งหกสิบบาท เอ้อันนี้ก็ พ้นโบเบ้แล้วพี่น้อง ฝั่งนั้นฝั่งตรงข้ามมันหน้าเป็นหน้าทาวเวอร์แล้วมันนี้ อันนั้นเป็นหน้าทาวเวอร์ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแน่ เพื่อที่ได้ รับการแจ้งเตือนใหม่ๆของคลิปบา Mailinseno เนาะ อย่างอื่นนะของใหม่คักแท้ แต่ละคนก็มักของใหม่ฮะ บัดอันนี้อ่ะ กดให้แน่พี่น้อง อันนี้ก็บ่มักบ่ใหม่ กดปุ๊บรูปกระดิ่งเด้งปึ๊กขึ้นหน้าจอเจ้าเลยหัน เบิ่งปุ๊บทันเหตุทันการเลยใหม่เลยหัน โอเค พอ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ